วันนี้ไปสยามต้องแต่งตัวให้มังสวยหน่อย แล้วเชียงมังมังเห็นเราสองคนว่าสวยกว่ามังมังต้องอิจฉาเราแน่แน่
ใช่
เรียกอาโคมาดูซิว่าเหมือนหรือยัง
คอย
ครับ
เป็นไง
ปาดโพ คือร้ายหลาย
แล้วนานล่ะ
หน้าก็คือ
อิหลี
แมน โฟ
มาค่ะ
โม
สู้ตายค่ะ พอใจมันหายละลายละลายละลายไปกับเธอ ไปไปสยามสยาม
รักแท้มันคืออะไรตับไตไส้พุง ตายไปเลย
อุ๊ย พวกเจ๊ยังไม่เจออีกเหรอคะเดี๋ยวก็ไปดูไบไม่ทันหรอกค่ะ
ฮะไปเยี่ยมทักษิณเหรอ
ไปซื้อตุ๊กตาบลายให้พี่แพนเค้กค่ะ
ฟังไปดูไบ
แต่ว่าพวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
มึงแรงกว่ากูอีก
เดี๋ยว แล้วเฮียรยาล่ะ
อุ๊ยเราจะไปสยามนะคะคือหน้าเขาไม่ใช่อะค่ะต้องไปแต่เยาวราชเลยค่อยชวนดีกว่าไหมคะ ไปเถอะค่ะ
โอเค จ้าจ้า
ไป
เจ๊ ร้านนี้แหละร้านตุ๊กตาที่หนูดูบ่อย
ไปเหรอ
เอาไม่แพงด้วยเจ๊ เจ๊ เจ๊ เจ๊ตื่นขึ้นมาแปรงฟันก่อนไหม เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย อีแพนเค้ก
โคยนอน เจ๊วันนี้หนูได้ข่าวว่าไปสยามมาเหรอ ลืมอะไรของหนูหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กแก
มังเอกตุ๊กแกตุ๊กตาหนูเจ๊
ไม่ลืมลืมได้ยังไงตั้งใจไปซื้อให้ รับตาโก
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
นี่ไง
อ้าว ตุ๊กตาส้นตีนเลยของเจ๊เนี่ยฮะ
ไม่ได้ตุ๊กตาส้มตีนเป็นตุ๊กตาโคง จะเอาหรือไม่เอา
เอา
ช่วยเจ๊ให้สำเร็จเดี๋ยวเจ๊ชื่อแพงๆให้
หนูก็รู้นะว่าเจ๊โกหกหนูอะ แต่ว่าหนูก็จะช่วย
อ๋อ
มันหนูไหมเจ๊
เหมือนมากเลย
หนูจะตั้งชื่อมันว่า อีแต๋ว
นั่นมันชื่อกู
ชื่อตุ๊กตาหนู
อ๋อ
อีแต๋ว อีตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
อีเลว
ฮะมึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องสิอีสัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว
ไปก่อนนะเจ๊
อ่ะ
อีดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
ตอนหลังด่ากูเยอะนะ โอ้โห อะคอยมึงขี้เหรอ คงบ้าอะไร ขี้บงที่นอ